สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 เราเดินทางไปสกู๊ปข่าวท้องถิ่นที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราตามคุณเรนูธาราพรผู้สื่อข่าว ภาคสนาม ประจำบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้กันนะครับ หลาย ๆ ช่องทางที่พี่น้องสามารถติดตามพวกเราได้ที่ ช่อง YouTube ไปพิมพ์คำว่าบก.พรชัยสังดวงยาง หรือว่าเพจพรชัยเมืองสุราษฎร์สกู๊ปข่าวท้องถิ่น หรือว่าเพจพรชัยเมืองสุราษฎร์นิวหรือว่าหน้าจอทีวีให้กดรีโมท 73 สามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารท้องถิ่นบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้ได้นะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นบ้านบ้านทีวีช่อง 73 นะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดคีรีราชพัฒนาราม หรือว่าวัดหน้าเขาหมู่ที่ 12 ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ทางวัดเองก็ได้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ พร้อมหล่อเจดีย์ทรายเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีชะตาราศีนะคะ วันนี้นะคะ ได้มีท่านนายอำเภอพระแสงนะคะ ท่านสุพัชรพงศ์วรประดิษฐ์ได้เดินทางมาร่วมในงานวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตามดิฉันไปสัมภาษณ์ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น แล้วก็ไปชมบรรยากาศพร้อม ๆ กันนะคะ นางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าว สวัสดีค่ะ
ก็เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดี ของทางคณะวัด คีรีราษฎร์พัฒนาราม เราก็ได้จัดให้มีการทอดผ้าป่า อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะสมทบทุน สร้างศาลาที่ยังไม่เหลือเสร็จ แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษอีกด้วยคือการหล่อเจดีย์ทราย เป็นครั้งแรกของวัด ญาติโยมที่รับส่งดีกาไปที่ร่วมด้วยช่วยกันก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน
รวมเซียน 1,160 บาท
ครับกับผมกำนันประภาสคมกล้ากำนันตำบลบางสวรรค์
คุณวันลีศรีปรยะ
ก็วันนี้อีกวันหนึ่งที่
4,337 บาทเชิญค่ะ
วัด ได้ทอดผ้าป่า
คุณวันชิดทิพดี
พุทธศาสนิกชนก็ได้มาร่วมกัน
2,840 บาทค่ะ
ตอนนี้ก็สร้างศาลาการประเรียนก็ยังขาดพื้น แล้วก็
ชื่ออะไรคะ
อุปกรณ์ตกแต่งแต่ตอนนี้
วันลีนะคะค่ะเชิญค่ะขออนุโมทนาสาธุค่ะ
เราก็ได้ดำเนินการไป มากแล้ว
คุณวันลีนะคะ
พระที่ยังไม่มีที่จะตั้งก็เรียบร้อย
ศรีปรยะ 4,337 บาทคุณวรรณชิตทิพดี
และวันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่ชาวบ้านหลายหมู่บ้านที่มาช่วยกันในตรงนี้
2,840 บาท ขึ้นไปต่อหลังได้เลยค่ะ
มาช่วยทนุบำรุงวัดสร้างศาลา
คุณสุพรสุวรรณาส้มเกิดค่ะ 760 บาทก้าวออกมาเลยค่ะ
การประเรียน ให้ มันมีที่พักแล้วก็มี ศาลาที่ทรุดโทรมลงไปอันเก่า
คุณธนวัฒน์มากลางนะคะ 560 บาทค่ะ
ก็เลยได้สร้างใหม่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุก
ก้าวตามมาเลยนะคะคนที่คุณบวชเรียกชื่อนะคะ
คนทุกพวกทุกหมู่ทุกสาขาที่เข้ามาช่วยกันตรงนี้
คุณพงศักดิ์ชาญพลนะคะ
ทั้งตำบลบางสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นรองนายก
419 บาทค่ะ
สารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านได้มาเข้ามาช่วยกันวันนี้
คุณลุงหมายป้าชิ่งนะคะ
ผมเองก็ดีใจมากและก็ขอขอบคุณมากขอขอบคุณอีกครั้งครับขอสวัสดีครับ
1,480 บาทเชิญค่ะ ลักษณ์
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านผู้ใหญ่สายชนสั่งดวงนะคะ
สุทธิปัญโย 1,220บาท
ทุกภาคส่วนได้มาร่วมตรงนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกปลื้มใจทุกฝ่ายครับมา ทั่วทุกสาทิศครับ หมู่บ้านใกล้เคียงและ ทั้งตำบลครับและท่านนายอำเภอ มากันมากหน้าหลายตาครับ ผู้ใหญ่ก็
470บาทค่ะ
ดีใจจัดงานแต่ละครั้ง
มาได้เลยนะคะคุณครูเรียกแล้วออกมาเลยค่ะ
วัดหน้าเขาก็คนเยอะทุกครั้งครับ
เชิญเลยค่ะ
คนเยอะทุกครั้งนะคะ
คุณพรทิพย์เพชรจูคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะผู้ใหญ่
ยายวรพุทธการ
ครับผม
ค่ะ
ท่านกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะ
ก็ขอสวัสดีครับกับผมบำรุงวงนิ่มครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหน้าเขา
หัวหน้าเขมค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะครับที่ทางวัดคีรีราชหรือว่าวัดหน้าเขานะครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากฐินการปี66คงจะได้เจอกันอีกนะคะ
ได้จัด บุญทอดผ้าป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่ยานะคะเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะหัวหน้าเขมมาจากจังหวัดชุมพร
ในการจัด ของวัดนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการร่วมสมทบทุนในการสร้าง
อดีตนะคะท่านเป็นพัฒนาการอำเภอวัดแสงค่ะ
พุทธ
พี่น้องชาวมอญค่ะเชิญค่ะ
นสถานนะครับให้กับ วัด
เข้าแถวมาได้เลยนะคะ
ซึ่งโรงเรียนเองก็ได้คิดไปแล้วนะครับวันนี้ได้นำคณะครูนำพุ่มผ้าป่าและก็
ลำดับที่ 3พระอาจารย์จิ๋วค่ะขอกล่องเปล่าๆอยู่ใต้นี้น่าจะ
พานักเรียนมา แสดงถวายที่หน้ามณฑปนะครับด้วยแล้วก็สำหรับกิจกรรม
กรรมการหนูรับข้อลังช่วยซอง
ของวัดก็ถือว่าโรงเรียนวัดนะครับชุมชนก็ถือว่า
พี่น้องชาวมอญนะคะขออนุโมทนาสาธุนะคะ
เป็นไปตามหลักบวร
ต้องควบคู่กันไปใช่ไหมคะอาจารย์
ครับบวร
11,140 บาท
ในพระพุทธศาสนานะครับบ้านวัดโรงเรียนก็อยู่คู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่วัดมีกิจกรรม
นะคะ เนี่ยลำดับที่ 3 ของ
โรงเรียนก็จะเข้าร่วมนะครับถ้าโรงเรียนก็มีกิจกรรมวัดก็จะเข้าร่วมนะครับโดยพระอาจารย์นะครับก็จะเข้าไปทำหน้าที่สอนนักเรียนอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมบุญผ้าป่ากับทางวัดนะครับแล้วก็ขอร่วมบุญกับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมบุญ
อยู่ในนั้นแหละเมื่อวานคุณครูวัน ใส่เข้าไป มีกล่องเปล่า
ในวันนี้นะครับพุทธบริษัทนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับคนดีที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับเนี่ยนี่ก็เป็นซองผ้าป่า
ซองผ้าป่าของโรงเรียนใช่ไหมคะ
นะครับ ของโรงเรียนนะครับที่นำมาร่ว
ที่นำ มาร่วมบุญนะคะ
มบุญด้วยนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะพระอาจารย์จิ๋วนะคะ
และก็นักเรียนก็ได้นำรำถวาย
ค่ะ
นะครับรำถวายไปแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ท่านนายอำเภอนะครับ
32,330บาทบวกอีก 1,600 บาทที่เพิ่งโอนมานะคะ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ขออนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์นะคะและก็ยินดีต้อนรับในเทศกาล
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลายส่วนก็เข้ามานะครับมีส่วนร่วม
กฐินการปี66 นี้นะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ต่อจากพระอาจารย์ ค่ะขอบคุณมากค่ะอิฉันวรรณภาประพันธ์นะคะหัวหน้าศูนย์พัฒนาเล็กบ้านหน้าเขานะคะวันนี้ได้รับเกียรติให้มาเป็นพิธีกรนะคะในงานทอดผ้าป่าสามัคคีของวัดคีรีราชพัฒนารามของเรานะคะก็ ทำหน้าที่นะคะพิธีกรนะคะ ทำตามกำหนดการนะคะที่ทางวัดนะคะได้กำหนดไว้นะคะประชาสัมพันธ์นะคะให้พี่น้องนะคะพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลายนะคะ มาต่อยอดบุญฝากธนาคารบุญสะสมเสบียงบุญกันนะคะกับกิจกรรมดีๆนะคะของวัดคีรีราชพัฒนารามนะคะก็คือการทอดผ้าป่านะคะนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีกิจกรรมการ ก่อกองทรายนะคะก่อเจดีย์ทรายตามวันเกิดนะคะเพื่อบุญกุศลนะคะจะได้หนุนส่งให้ทุกคนประสบพบแต่ความสุขความเจริญนะคะก็รู้สึกมีความสุขและก็มีความปลื้มปิติยินดีนะคะในการที่จะได้ทำบุญทุกครั้งค่ะ
อยากจะถามคุณครูว่าการที่สถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีช่อง 73 ได้เดินทางมาหลาย
ค่ะ
ๆ เคสที่ผ่านมามาให้เกี่ยวกับเป็นการสื่อสาร
ค่ะ
ทางศาสนาของวัดอาจารย์คิดว่ามีผลดีอย่างไรมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะคุณควรติดตาม มาตลอดนะคะทั้งทาง Facebook นะคะทั้งทาง YouTube แล้วก็ในกลุ่ม LINE นะคะทางเพจต่างๆนะคะคุณครูถือว่ามันเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะข่าวในท้องถิ่นในชุมชนของเรานะคะให้บุคคลภายนอกได้รับรู้ได้รับทราบ นะคะ
เพื่อที่จะให้คนที่มีใจบุญศรัทธาได้เดินทางมาร่วมบุญที่วัดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะบุญไม่มีขายคุณครูวันพูดตลอดถ้าอยากได้ต้องทำเองทุกคนที่มาในวัดนะคะก็เพื่อที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลนะคะในทุกๆกิจกรรมนะคะคุณครูมีความสุขที่ได้ร่วมบุญค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณครู
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนางยุวดีศรีปลอดค่ะ
ชื่อคณะนางรำที่มารำวันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
นางรำลายแดนค่ะ
มีทั้งหมดกี่คนคะสมาชิก
15 คนค่ะ
15 คนนะคะของหมู่ 12 ตำบลบางสวรรค์นะคะถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจไหมคะได้มาร่วมบุญ
ดีใจมากๆค่ะ
ดีใจมากๆนะคะค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสายปิ่นเกล้าค่ะ
สายปิ่นขาวนะคะ ซ้อมนานไหมคะเดินทางมาไกลไหมคะ
ค่ะซ้อมประมาณ15 วันนะ
ก็ถือว่าเวลามีงานเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาของวัดก็คือจะได้มาร่วมกิจกรรมบ่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะคือซ้อมเตรียมพร้อมไว้เลย
แล้วก็วันนี้มีคณะนางรำทั้งหมดกี่คณะคะ
5 คณะค่ะ
พร้อมด้วยชาวมอญด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เขานะคะพี่เขาเดินทางมาบริการโรงทานนะคะชื่ออะไรคะ
พี่จิราพรค่ะ
จิราพรนามสกุลอะไรคะ
คุณกราม
ค่ะวันนี้ได้นำผลไม้มาร่วมบุญนะคะ
ค่ะ
เดินทางมาจากที่ไหนคะ
ไซโสภาค่ะ
ไซโสภานะคะวันนี้รู้สึกดีใจนะคะได้ร่วมบุญ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อจุธามาศค่ะ
เดินทางมาจากหมู่บ้านที่เท่าไหร่คะ
หมู่ 4ค่ะ
วันนี้ได้นำขนมชื่อว่าขนมอะไรคะ
ขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนค่ะ
มาบริการเป็นโรงทานได้บุญวันนี้รู้สึกดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะตั้งใจจะมาทำโดยเฉพาะวัดหน้าเขาเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับชาวมอญรามันซึ่งวันนี้ได้เดินทางมาแสดงกิจกรรมไร่รำให้กับคนไทยแล้วก็ทำบุญร่วมกันนะคะถือว่าเป็นการนับถือศาสนาพุทธเหมือนกันนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อมอนค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากสังขบุรี
สังขบุรีแล้วก็เดินทางมาจากอำเภอเวียงสะไหมได้ข่าวว่าที่มารำ
มา อยู่เมืองไทยนี่แหละค่ะค่ะอยู่เมืองไทยนี่แหละ อยู่มาสัก10 กว่าปีแล้วค่ะ
ได้เดินทางมาร่วมบุญรู้สึกดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ถือว่าได้รับส่วนบุญร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus